อัดหนักเลยแต่ว่าตอนนี้ได้ลูกเตะมุมครับ
เรามาลุ้นกับจังหวะแบบนี้ครับอ้าวเล่นสั้นนะครับบอลคืนมาที่มูซาซิดิเบ้ซิดิเบ้เปิดเข้าไปลูกนี้ที่โอ้โหเอ้าสามอีกหนึ่งเรียบร้อยครับมา ได้เหมือนกันครับตีเสมอเป็นสองต่อสองครับโจนาธาน
โอ้โหบอลเปิดของซีดิเบ้ครับแม่นยำมากๆทีแรกกิติพงษ์เซฟได้แล้วครับแต่ว่าบอลไม่ไปไหนครับโจนาธานมงซ้ำต่อไม่เหลือสองต่อสองครับมาครับราชบุรีกลับมาได้เหมือนกัน ดูว่าเตะมุมเล่นสั้นกันมาแล้วซีดิเบ้ครอสตรงนี้โจนาธานอยู่ข้างหลังพิธิวัฒน์นะครับ ดูครับเล่นชิงคืนกลับมา โขกทีแรกปัดไปชนคานครับแล้วก็จ่อๆตรงนั้นเลย
คือจริงๆก็น่าจะเข้าในจังหวะแรกนะครับแต่ว่าติดทางกิติพงษ์ภูแถวเชือก และนี่ก็เป็นประตูแรกในฤดูกาลนี้ของโจนาธานครับ โอ้วันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับสี่ประตูที่เกิดขึ้น เป็นประตูแรกในฟุตบอลลีกกับต้นสังกัดทั้งสี่คนเลยนะครับ มีเช็คกันนิดนึงนะครับแต่ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ เป็นประตูตีเสมอของทางราชบุรีนะครับสองต่อสองครับ สี่ประตูก็ในช่วงครึ่งแรกโอ้ราชบุรีสิบคนครับยังอุตส่าห์ยิงตามตีเสมอได้